พรุ่งนี้กลางวันก็ปิดถนนนะคะ
ปิด
ขอบคุณแม่ติ๋วนะครับ
ปิดทำอะไร
เมียผู้ใหญ่บ้านหัดปั่นจักรยานค่ะ
โอ้โหขนาด
ปิดถนน
แม่จ๋าขอบคุณครับแม่
นั้นเลย ขนาดนั้นเลยอ่ะ
แม่อ๋อ แม่ไม่มา
ใช่
นี่หญิงไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหนหน้าตาดีขนาด
อ๋อ
โอ้โหด้วยกล้ามมันเลอะเลย
นี้เลย ฝีไม้ลายมือดีด้วย
พวกคุณ
ชอบหรือเปล่า
ขอบคุณแม่น้อง
ชอบเองเนี่ย
เดี๋ยวจะพาเข้าเมือง
ฮะ
เดี๋ยวจะพาเขาเข้าเมือง
จะดีเหรอพี่ข้าหูนอกไปเท้าแล้วก็ไม่รู้
ครับขอบคุณครับ
นี่คนมีฝีมือขนาดนี้จะกลัวอะไรเล่า
นั่นไงหมดจริงๆด้วย
แม่กินน้ำมั้งดิหิวอ่ะ
อ๋อได้ไปแล้ว
กินน้ำมั้ง
เอ้ย
ลิเกสนุกป่ะ ลิเกสนุกป่ะ สนุกเหรอนั่งดูดน้ำไม่สนใจใครเลยไม่สนุกเลย
สนุก
เห็นนั่งงง
ก็เขากินเพลินดูลิเก
ดูลิเกสนุกเปล่าเราก็ทบเดี๋ยวผมท้อนะแม่ดูลิเกก่อนอย่าเพิ่งนะมันก็นะแม่นะ
ดูลิเกเพลิน
ผมชื่ออะไรเนี่ย นั่นไงไม่รู้จักกูแล้ว
ใครนั่นนะ แม่ถามบอกใคร
มึงคิดดูดิแม่จะดูหรือเปล่า
มึงไม่สมควรไปถามเขา
อยากจะรู้ ว่าแม่ก็รู้จักกูหรือเปล่า
ไอ้หาดีเขาไม่บอกนิรันดร์
กูชนะไป
มึงเกือบไปแล้ว
หยอกเล่นนะแม่นะคณะเราเฮฮาใครเครียดสนุกสนุก
ไม่รู้
กายเครียดกับแม่เดี๋ยวดูไปเดี๋ยวเครียดไปเองอะ
เออ
ไปเดินมายังไงน่ะถึงโดนไอ้นั่นมันไล่ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายมานะจ๊ะ
คือว่าฉันไม่เคยเออไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะจ๊ะ
ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเหรอ
ใช่
ออกจากบ้านมาก็ดีแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เนี่ยเวลามองไฟยังไงก็เป็นไฟแต่มองหน้าเธอทีไรเนี่ยมองเห็นอนาคตทุกทีเลย
ใช่ เจอกันครั้งแรกเห็นอนาคตได้เหรอ
อ้าวจะบอกให้นะชีวิตพี่เนี่ยทำมาทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
เออเดี๋ยว
แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะทำไม่ได้อยู่สิ่งหนึ่ง
ทำอะไรไม่ได้
เลิกคิดถึงคุณครับ
เป็นไงเป็นไง
หัวใจจะวาย
ไม่เคย
ไม่เคย
มันสะเทินมันสะเทิน
อะไรวะสะเทิน
มึงเอาซับ สะเทินอะไรของมึงเนี่ย
คนมันอาย
อ๋ออายสะเทิน
สะเทิน
สะเทินจังเลย นี่เธอยังไม่รู้ว่าฉันเป็นใครถ้าฉันแนะนำตัวให้เธอได้รู้จักอ่ะเธอต้องอึ้งเลย
โอ้ลำพวกคุณ
อ๋อลามลาม
ฉันรักเธอ ลูกฟ้า
หวานจังเลย
ปรารถนา เธอยิ่ง สิ่งใด
ปากหวานจัง
ถึงเธอ จะเป็นเด็กใคร
ไม่ต้องยุ่ง
เคยเป็นเช่น
เบาเบา
ไร
อุ้ย
ฉันก็ไม่ พะวง
ฉัน รักเธอ ยิ่ง นั
โอ้ยหวาน โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ให้ใจเธอตรง รักฉันมันคง เหมือนกับฉัน รักเธอ
รักจริงๆนะพูนนะ
รักฉันบ้าง ไหมเธอ
รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อ เพ้อ อยู่เดียวได้
ลูกคอ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดิน สลาย ฉันไม่คลายรักเธอ
โอ้ รักจริงๆนะ
โอ้โห ใจวาย
รักฉัน สักหน่อย นะเธอ
อย่าปล่อย ให้เพ้อเพ้อ อยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอไปจนวันตาย
ฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
โอ้จริงไหมค่ะ
นี่คือรักครั้งแรกที่เกิด
อ้าว
เรียกว่ารักแรกพบ
ทำไปหมดแล้ว
เขาหอมอ่ะ
ฉันรักเธอ ตลก มึงอย่ามาทำ
ไม่หอมหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่หอมเขาหน่อย
ไม่หอมอ่ะ
ไม่หอมเขาหนูอยู่กับมันน่ะหนูเหม็นหรือเปล่าเอาความจริง เอาความจริงเออ
พูดไป เหม็นเปล่า
ตุ ตุตุ ล้อเล่น
ไปซื้ออะไรมากิน ไม่ใช่ฉัน
หอมหอม นี่
จ้าจ้า
เดี๋ยวก่อนนะเราสองคนยังไม่รู้จักกันเลยเธอมีชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ฉันอนันตชัยเข้ามาในเมืองเนี่ยเพื่อจะมารับสมัครทหาร
อนันตชัย
ใช่แล้ว
รับสมัครทหาร
ใช่
ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดา
เว้นวรรคก็ตกใจหมด
จะเว้นวรรคทำไมเนี่ย
ไม่ใช่คนธรรมดา
นี่ หญิงน่ะเป็นเจ้า หญิงให้นามว่าอัญชลีเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนี้จ้ะ
เป็นเจ้าเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
ก็กระหม่อมฉัน
เอาแล้ว
ที่รวมมายาค่ะไอ้จ้ากับปะอะไรอ่ะ กับปะจับกับพระพุทธ
แต่
นี่
ไม่เป็นไร
อะ
ไม่ได้ไม่ต้องแล้วจะพูดโกงๆกันเนี่ย
ไม่เป็นไร
ข้าพเจ้าไม่ชอบอยู่ในกรงขังเพราะว่าพูดอะไรกงๆอะไรพวกนี้
เอาที่เราถนัดอะ
ตรง
พูดพื้นๆนะพูดเหมือนเราพูดอะกงๆอะ
ข้าพเจ้าชอบพื้นปาเก้พื้นอะไรพื้นๆอะไรพวกนี้
เรื่องของมึงเหอะ
นี่พูดธรรมดาก็ได้
ได้พระเจ้าองค์หญิง
เธออยากเป็นทหารใช่หรือเปล่า
อยากเป็นทหารพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดีเลย หญิงเนี่ยจะมอบหน้าที่ให้กับเธออยากมีงานทำหญิงจะพาเธอไปเป็นทหาร
จริงนะพระเจ้าค่ะพระองค์
จริงสิจ๊ะ
ถ้าเป็นทหารขึ้นมาแล้วก็หม่อมฉันมียศถาบรรดาศักดิ์ องค์หญิงจะ
อะไร
เนี่ยกับหม่อมฉันมา
ดูก่อน
ทุกอย่างลงตัว